วันนี้มาดูโปรโมชั่นดีๆนะคะ เป็นเงินก้อนเสริมสภาพคล่อง รู้ผลอนุมัติไวสุดเพียงหนึ่งวันทำการเท่านั้นค่ะ กับสินเชื่อ เอส ซี บี แค่มีบ้านก็เปลี่ยนเป็นเงินก้อนได้ โดยไม่ต้องขายค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ สินเชื่อของ เอส ซี บี ธนาคารไทยพาณิชย์ มีโปรสู้โควิด เงินก้อนเสริมสภาพคล่อง ซึ่งรู้ผลอนุมัติไวสุดภายใน หนึ่ง วันทำการค่ะ สำหรับสินเชื่อ My Home My Cash นะคะ สินเชื่อบ้านคือเงิน เปลี่ยนบ้านเป็นเงิน บ้านยังมีอยู่ ลดดอกเบี้ยคนละครึ่งนานสูงสุดถึง สาม เดือน สมัครได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะวันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ สำหรับการเอาบ้านเข้าแบงค์เพื่อเปลี่ยนเป็นเงินก้อนนะคะ การเอาบ้านเข้าแบงค์อาจเป็นคำตอบสำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาหมุนเงินไม่ทัน และต้องการเงินก้อนใหญ่ เพื่อหาทางออกในเรื่องส่วนตัว ครอบครัว หรือเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจ บ้านคอนโดทาวน์เฮาส์ตึกแถว จึงเป็นหลักทรัพย์ที่ใช้เปลี่ยนเป็นเงินได้ในยามวิกฤต และเป็นตัวเลือกที่ช่วยให้เราผ่านพ้นปัญหาไปได้ โดยไม่ต้องขายหรือว่าย้ายออก มีข้อดีก็คือรับเงินก้อนใหญ่ และเลือกผ่อนสบายๆ คืนธนาคารได้สูงสุดถึง สามสิบ ปีค่ะ ซึ่งเป็นสินเชื่อที่ช่วยกู้สถานการณ์ และเพิ่มเงินหมุนให้เราสู้ต่อได้นะคะ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าจะเอาบ้านมาเปลี่ยนเป็นเงิน ต้องทำอย่างไรบ้าง มาดูรายละเอียดตามนี้เลยค่ะ ข้อแรกนะคะ คือการเตรียมหลักทรัพย์เพื่อใช้เป็นหลักประกัน เช่นบ้านเดี่ยว คอนโด ทาวน์เฮาส์ ตึกแถว และที่ดินเปล่า ข้อสอง เปรียบเทียบข้อมูลสินเชื่อจากธนาคารต่างๆ และเลือกดีลที่เหมาะกับความต้องการของเรา ก่อนยื่นกู้ควรจะศึกษารายละเอียดของสินเชื่อ เปลี่ยนบ้านเป็นเงินในเรื่องต่างๆ เช่น ระยะเวลาการพิจารณา วงเงินกู้ อัตราดอกเบี้ย ระยะเวลาการผ่อนชำระ และค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ โดยข้อเสนอของสินเชื่อแต่ละธนาคารอาจมีทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความต้องการและแผนการผ่อนชำระของเรา เช่น หากเราต้องการจ่ายน้อย ยืดเวลาผ่อนออกไป ควรเลือกสินเชื่อที่มีบริการผ่อนสบายได้นานกว่า หรือหากต้องการใช้เงินก้อนใหญ่ ควรเลือกสินเชื่อที่ให้วงเงินกู้สูง และระยะเวลาผ่อนนานค่ะข้อสาม เช็คคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้กู้ คือต้องมีสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ไม่เกิน หกสิบห้า ปี และไม่เคยเป็นลูกหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ของสถาบันการเงิน ข้อ สี่ เตรียมเอกสารและประวัติการเงินให้ครบ ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาในการติดตามเอกสาร และทำให้การพิจารณาสินเชื่อรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเอกสารที่ใช้ในการประกอบการพิจารณาหลักๆก็ได้แก่เอกสารยืนยันตัวตน เอกสารหลักประกัน และเอกสารแสดงรายได้ค่ะข้อ ห้า นะคะ ยื่นกู้ผ่านสาขาหรือช่องทางออนไลน์ โดยทางเลือกยื่นกู้ที่ธนาคาร ให้เลือกสาขาที่เราเดินทางสะดวก เช่นสาขาใกล้บ้านหรือใกล้ที่ทำงาน สำหรับใครที่ยังไม่อยากออกจากบ้าน เพราะสถานการณ์โควิด ก็สามารถยื่นกู้ผ่านออนไลน์ได้ง่ายๆค่ะ โดยท่านสามารถกรอกข้อมูลต่างๆ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์ หรือทางแอปพลิเคชันของธนาคาร และจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับในภายหลังค่ะ ข้อ หก นะคะ ในการเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาสินเชื่อ ธนาคารก็จะตรวจสอบสถานะเครดิต และประเมินความสามารถในการผ่อนชำระ หากผ่านเงื่อนไข ขั้นต่อไปก็คือนัดหมายประเมินหลักทรัพย์ และแจ้งผลการพิจารณาค่ะ กรณีท่านได้รับอนุมัติ ให้เตรียมทำสัญญากู้เงิน และสัญญาจดจำนอง จากนั้นก็รับเงินโอนเข้าบัญชีได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนบ้านเป็นเงินไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ และหากเราวางแผนการเงินให้ลงตัว สินเชื่อประเภทนี้นอกจากจะมีส่วนช่วยรักษาสภาพคล่องทางการเงินแล้ว ยังสามารถตอบโจทย์การใช้จ่ายได้หลากหลาย และครบทุกวัตถุประสงค์อีกด้วยค่ะ หากสนใจโปรโมชั่นเปลี่ยนบ้านเป็นเงิน ลองดูสินเชื่อของธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งมีโปรโมชั่นดีๆ จากสินเชื่อบ้านคือเงิน My Home My Cash รับสิทธิ์จ่ายดอกเบี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานถึง สาม รอบบัญชี และเบิกจ่ายวงเงินสินเชื่อภายใน สิบ วัน หลังจากได้รับการอนุมัติค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้สามารถสมัครได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเท่านั้น และจะได้รับการอนุมัติและเบิกจ่ายวงเงินสินเชื่อภายใน สิบ วันทำการค่ะ โดยท่านที่สนใจสมัครนะคะ สามารถสมัครผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสำหรับลูกค้าที่มีแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy ก็สามารถสมัครผ่านแอปได้ โดยการกดที่แบนเนอร์สมัครสินเชื่อและบัตรเครดิต แล้วก็เลือกสินเชื่อบ้านคือเงิน My Home My Cash หรือท่านไหนที่ต้องการจะศึกษาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยค่ะ และสำหรับรายละเอียดสินเชื่อเพิ่มเติมนะคะ ของสินเชื่อบ้านคือเงิน My Home My Cash เปลี่ยนบ้านเป็นเงิน บ้านยังมีอยู่ ให้วงเงินสินเชื่อสูงสุด ยี่สิบ ล้านบาท และผ่อนสบายนานสูงสุดถึง สามสิบ ปีค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนบ้านเป็นเงินทันใจ จะซ่อมแซมหรือต่อเติมบ้าน ปลดภาระค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน หรือทำตามความฝัน โดยการนำอสังหาริมทรัพย์มาเป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ ตึกแถว คอนโดมิเนียม หรือที่ดินว่างเปล่าก็ได้ค่ะ โดยจุดเด่นท่านจะรู้ผลอนุมัติเบื้องต้นทันใจ ใน หนึ่ง วันทำการเท่านั้นค่ะ ซึ่งลูกค้าจะทราบผลอย่างรวดเร็วเมื่อส่งเอกสารให้ธนาคารครบถ้วน ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะคะ แถมไม่เสียค่าธรรมเนียมเมื่อปิดบัญชีก่อนกำหนดอีกด้วยค่ะ และวงเงินสินเชื่อสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาท โดยการอนุมัติวงเงินจะพิจารณาขึ้นอยู่กับรายได้ และมูลค่าหลักประกัน และเงื่อนไขต่างๆที่ธนาคารกำหนดค่ะและระยะการผ่อนนะคะ ผ่อนนานได้สูงสุดถึง สามสิบ ปี โดยรวมระยะเวลาผ่อนชำระ เมื่อรวมกับอายุของผู้กู้จะต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปีค่ะ กรณีที่มีผู้กู้ร่วมหลายคน จะใช้อายุของผู้กู้ที่มีอายุน้อยที่สุดค่ะ ซึ่งวันนี้มาดูตัวอย่างอัตราดอกเบี้ยตามตารางนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้จะฟรีค่าประเมินหลักประกันและค่าจดจำนองด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ทำการประเมินหลักประกันภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม และลูกค้าต้องเบิกจ่ายเงินกู้ที่ได้รับอนุมัติภายใน สิบ วันทำการ นับจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะซึ่งท่านที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 หรือสามารถติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์ได้ทุกสาขาใกล้บ้านท่านค่ะ หรือสามารถส่งข้อความผ่านหน้าเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ